สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> มื้อนี้กินข้าวปุ้นค่ะบ่ได้กินโดนแล้ว จ้องอยู่นั่นแหละค่ะ จ้องว่าสิกินเอา <laughs> ตะกี้ไหนบอกว่าเราโกรธกันไง
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน
<laughs> เดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงก่อนได้ไหม
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ขอ 5 นาทีขอ5 นาทีครับ5 นาที
ไม่เป็นล้านเลยล่ะ
<laughs> อันจ้องที่กินค่ะเพราะได้กินโดนแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยไปตลาดนัดก็เลยเอ้าอ้วนก็อ้วนกินก็กินก็เลยได้ขนมเส้นมาค่ะ เนาะค่ะมากินขนมเส้นนำกันค่ะ นับก็คือเก่าแล้วค่ะ นับกินขนมเส้นกับ เผ็ดเผ็ดน้ำลายๆคือเก่านี่แหละค่ะ อันขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะอันมื้อนี้ได้ผักมาหลายอย่างค่ะ อยาก อันได้ผักขั้นจองอันอหย่างไรเหรอผักขั้นจองลวก ผักบุ้งลวก ถั่วงอกเม็ดกระถินบ่มีค่ะมื้อเนี่ยก็เลยบ่ได้เม็ดกระถินมา นี่แหละค่ะผักก็เลยได้อัน ตามเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็จังใดก็ขาดบ่ได้ก็มาเป็นส่วนอีกคือเก่าละค่ะผักคะค่ะ อันนี้ขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะมีบักทั่วน้ำค่ะหรือถั่วเรียงอยู่ทั้งพุ่น <laughs> บ่ได้กินโดนค่ะ ก็เลย โอ้บ่ไหวแล้วบ่ได้กินโดนแล้ว ไปตลาดมาก็นั่งมองค่ะนั่งมองสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดีเนาะเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดีเนาะก็เลย เห็นแล้วก็อดบ่ไหวค่ะเลยเอ้า เฮ็ดก็เฮ็ด
แม่ครับ5 นาทียัง
ยังครับ ยังไม่ถึงครับ
อ้าว
นี่ค่ะ ผักหลายๆคือเก่าแหละค่ะนับกิน
5 นาทีแล้วบอกหนูอะ หรือว่าหนูจะโผล่ตอนไหนก็ได้แล้วแต่ใจอะ
โอ้ยเมื่อยน้ำคนค่ะ <laughs> มาค่ะมากินขนมเส้นดีกว่าเขาจะไปฟังเสียงนกเสียงกา นี่ค่ะเส้นเขางามๆค่ะเส้น
เอ๋
ไม่กินโดน นับแต่ของนับพวกเก่าค่ะ <laughs> นับว่าร่วม2 เดือนแล้วมั้งค่ะนับไม่ได้กินขนมเส้นนะ นับว่าพูดนะคะน่าจะร่วม2 เดือนแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ ขอโทษขออภัยไม่อย่างหรอกค่ะคลิปใดก็มีแต่คนกวนค่ะ
ตื้อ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  ตื้อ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  ปูไทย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 
กินถูกอัน ข้าวยำเผ็ดเลยค่ะ ผักค่ะ กินผักปานกินข้าวกับแก้วเนาะค่ะกินขนมเส้นก็ได้ <laughs> กระชายค่ะ น่าเป็นคนมักกินกระชาย ใส่กระชายค่ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังหรอกครับมื้อนี้อยู่บ้าน <laughs> บ่ได้ออกไปทางไหนอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วก็กินเลย <laughs> เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่อยู่ เอา <laughs> กำลังว่าสิกินกะเฮียมันมีคนอยากกินน้ำ
แต่มีคนมาคอยรบกวนตลอดเวลา แม่กินอร่อยไหมแม่กินอร่อยไหม อร่อยไหมแม่
อร่อยครับ
แต่ถ้าเกิดมีพิซซ่าตอนนี้ก็คงจะดี
ไม่มีหรอกพิซซ่าอีกนาน เพราะไม่มีตังค์
อีก3 ล้านปีใช่ไหม อีก3 ล้านปีใช่ไหมแม่ก็จะได้กิน มันไม่นานขนาดนั้นหรอก ถ้านานขนาดนั้นหนูแก่ไปนานละ
แซ่บค่ะแซ่บสมอยากเลย โอ้ยอย่างใดดาคนในคลิปอยู่ <laughs>
ใครกินแบบนี้บอกเลยเหม็นปากครับ
อ๋อ ไหน กินแม่ก็แปรงฟัน
แม่กินปากแม่เลย
ไหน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 5 นาทีไหนแม่เสร็จแล้ว5 นาที ขอเวลา5 นาทีลูกเสร็จแล้ว ให้อีก5 นาทีโอเคเสร็จแล้ว2 นาที ของที่หนูไปอยู่ตรงนั้นดูคลิปดูอะไรหนูก่อนไป
อ้าวหนูขอเล่นมั่งดิ ก็มันสนุกนี่นะ เหมือนลมเลยลมที่หนูเห็นน่ะ ปลาผ่านรถที่ไหน ตอนนี้แม่จะกินส้มตำไม่อั้นเลยครับคุณผู้ชม
บ่แม่นขนมเส้นเขาเอิ้นขนมเส้น
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง อย่างกับมนุษย์ต่างดาวเลย หนูมีเว็บมนุษย์ต่างดาวเลยอย่าเอาไม่ดู
โอ้ยล้าวกับบทไอ้ฟังล้าวบ่ออกเลย
มนุษย์ต่างดาวขึ้นคนบุรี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 
ลูกล้าวกับบท
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
ฟังล้าวบ่ออก
นี่ เอ๊ะมนุษย์ต่างดาวขึ้นก่อนก็จะ
โอ้ยไหนมันสุภาพไหมเนี่ย
ก็มันคือมนุษย์ต่างดาวขึ้นก่อน
มันไม่สุภาพหนูจะมาโชว์ตูดทำไมเนี่ย
อ้าวก็มันคือท่ามนุษย์ต่างดาวขึ้นก่อน
อืม เนาะ เอาซ้ำนี่แหละค่ะกินว่ามาจานเนาะค่ะ ปวดหัวกับคนค่ะ
เต้นมายากล เออเอาใหม่ใหม่ใหม่ หรือแบบนี้ก็ได้
เรื่องไหนนับกับขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนที่ติดตามนับนะคะนับตอนนี้นับก็ไม่ได้ไปทั้งไหนก็มีแต่คลิปกินอาหารอยู่บ้านอยู่ห้องเลยค่ะ ไม่ได้ไปไกลค่ะนับได้ไปเที่ยวไปอย่างนับก็จะได้มีคลิปเที่ยวคลิปอย่างนี้เนาะช่วงนี้นับแฟนนับก็อยู่กับบ่ได้ไปเที่ยวไปใส่ก็อยู่ที่ห้องเนาะค่ะเนาะ ท่านก็เอาซ้ำนี่แหละค่ะสั่งคนกวน <laughs> สวัสดีค่ะ
มนุษย์ต่างดาวขึ้นก้นบุรีบุรีบุรีตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก